สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 20 มกราคม 2564 ครับ เราอยู่กันบนถนนรามอินทราขาเข้านะครับ เราเพิ่งจะผ่านสี่แยกเมืองมีนมาครับ OLA Channel พาทุกท่านมาดูความคืบหน้า การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับผม ด้านหน้าที่เห็นก็คือสถานี เศรษฐบุตรบำเพ็ญครับ ติดตั้ง หลังคาน่าจะเรียบร้อยเลยนะครับเนี่ย อ๋อเหลืออยู่อีกนิดนึงครับ มีความคืบหน้าไปมากพอสมควรเลยครับ แบตเตอรี่กล้องกำลังจะหมดครับ <laughs> ขออนุญาตเข้าปั๊มเปลี่ยนแบตก่อนนะครับ เดินทางกันต่อครับ รามอินทรา 84 ครับ ก่อนถึงสถานีบางชันครับผม ปั๊มคาวเทคเมื่อสักครู่นะครับ มีที่ชาร์จรถไฟฟ้าด้วยครับ แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาที่ได้เดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ คาลเทคก็เหมือนมีเปิดปั๊มใหม่ตาม ถนนสายหลักๆนะครับเป็นระยะนะครับเข้าใจว่าจะมีการติดตั้งหัวชาร์จ สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าด้วยครับ ชิงลงมือก่อนปตท.นะครับ <laughs> ในโซนต่างจังหวัดนะครับ นี่คือสถานีบางชันครับ ก็โครงหลังคาครับ โครงหลังคาขึ้นแล้วครับมุงไว้บางส่วนครับ มองผ่านกระจกหลังมองไปนะครับบริเวณสถานีบางชันที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่ครับ คลุมผ้ามิดชิดเลยครับมองเข้าไปไม่เห็นอะไรเลยครับ <laughs> กันฝุ่นนะครับ ป้องกันฝุ่นละอองจากงานก่อสร้างครับ โซนก่อนถึง สะพานข้ามคลองบางชันครับก่อนถึงโครงสร้างเหล็กนะฮะ คานเหล็กส่วนนี้ก็ยังไม่ได้ติดตั้งคานทางวิ่งครับเนี่ยครับ คานเหล็กของรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ ติดตั้งเสร็จก่อนคานเหล็กของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองอีกนะครับ ข้ามคลองบางชันครับ รามอินทรา76สถานีถัดไปครับสถานีนพรัตน์ครับ เราขึ้นสะพานข้ามแยกสวนสยามกันนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นทางโค้งนะครับ คานนี่คอนกรีตนี่โค้ง มุมสวยเลยครับ คานทางวิ่งของรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงข้ามผ่าน แยกไปสวนสยามนะครับก็ติดตั้งแล้วครับเนี่ยครับ คานทางวิ่งครับ แล้วก็แผ่นพื้นโครงสร้างเหล็กนะฮะทางเดินฉุกเฉินนะครับก็ติดตั้งแล้วครับแต่ยังไม่ครบนะฮะ นะครับ สวนสยามไปทางซ้ายครับโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีก็อยู่ทางขวาครับ ตัวสถานีก็อยู่ ด้านหน้าครับ ห่างจากหน้าโรงพยาบาลประมาณสัก100 เมตร 150 เมตรครับ นี่คือสถานีนพรัตน์ครับ คาน cross beam ชั้นสถานีชั้นชานชาลาก็เสร็จแล้วครับแต่ยังไม่ได้วางคาน I-girder นะครับ คลิปนี้รับชมยาวๆถึงกม.8 เลยนะครับ สถานีถัดไปครับบริเวณหน้าห้างแฟชั่นไอแลนด์ครับ สถานีวงแหวนรามอินทราครับ ชื่อใหม่ใช่ไหมครับ น่าจะเป็นชื่อใหม่น่าจะใช้ชื่อนี้นะครับสถานีวงแหวนรามอินทราครับ โซนนี้นะครับ ในช่วงที่พ้นตัวสถานีออกมาครับมีคาน cross beam ครับ อีก ต่อหนึ่งครับเนี่ยอีกชุดหนึ่งครับ น่าจะเป็นคานไว้วางรางสับหลีกครับ ด้านขวามือของเราฝั่งนู้นครับเป็นแฟชั่นไอแลนด์นะครับนี่คือสถานีวงแหวนรามอินทราครับ แผ่นพื้นสถานีติดตั้งก็น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ ช่วงที่ ข้ามถนน วงแหวน กาญจนาภิเษกครับมอเตอร์เวย์หมายเลข9ครับ ยังไม่เรียบร้อยครับหัวเสายังไม่เสร็จเลยครับเนี่ยครับจุดนี้นะ ครับเสานี้ครับเสานี้ยังหัวเสายังไม่เสร็จเลยครับ 2-3 ต้นนี้ครับ สำหรับตัวสถานี ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่ครับก็โครงสร้างหลังคายังไม่ได้รับการติดตั้งนะครับ แผ่นพื้น คืบหน้าเฉพาะ ในส่วนของแผ่นพื้นของสถานีนะครับ ตัวชานชาลาก็ยังเห็นเป็นแท่นของคาน I-girder อยู่ครับ มุ่งหน้ารามอินทรากม.8 ครับ สถานีที่จะไปถึงข้างหน้าก็คือสถานีรามอินทรา 83 ครับ ติดตั้งโครงหลังคาโครงสร้างเหล็กครับ เรียบร้อยนะครับ แต่ยังไม่ได้เริ่มมุงหลังคาครับ รามอินทรา56ครับ ส่วนนี้นะครับ ฝั่งนู้นจะเป็น 83 นะครับ รามอินทรากม.9 ครับ มีป้ายสถานีครับ <laughs> ก็เลยยังไม่แน่ใจว่าเนี่ยสถานีรามอินทรากม.9 หรือ สถานีรามอินทรา 83 นะฮะ มันมีบางสถานีก็มีการเปลี่ยนชื่อนะครับ เอาเป็นว่าสถานีนี้ก็สถานีรามอินทรา83 แล้วก็อีกชื่อหนึ่งก็คือสถานีรามอินทรากม.9 ครับ อยู่ที่ว่า final เขาจะใช้ชื่อว่าอะไรกันแน่ครับ ด้าน ซ้ายมือครับโรงพยาบาลสินแพทย์ ติดตั้ง คานทางวิ่งไปจนเกือบถึงเชิงสะพานข้ามแยกกม.8 แล้วครับ ในขณะที่ช่วงที่ ผ่านแยกกม.8 เนี่ยหัวเสาเรียบร้อยนะหัวเสาเรียบร้อยแล้วครับคาดว่าน่าจะทยอยติดตั้งคานทางวิ่งเรื่อยๆครับส่วนนี้ครับ นี่นะครับหัวเสาเรียบร้อยนะครับโซนกม.8 ครับ เข้าสู่ถนนนวมินทร์ครับหรือสุขาภิบาล1เดิมครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ OLA Channel ครับพามาดูความคืบหน้าการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ ช่วงตั้งแต่ แยกเมืองมีนครับ สถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญมาจนถึงสถานี รามอินทรา 83 หรือรามอินทรากม.9 ครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ